ทักทายกับช่องอิหล่าไข่มุกน้อย มาจ้าวันนี้แม่ไข่มุกจะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวตรงไหน <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้ เที่ยว สวน เดี๋ยวจะพาเดินชมสวน มันดีบรรยากาศดีมากเลยจ้ะทุกคน นี่ มีของพร้อม วันนี้แม่ไข่มุกพามาเที่ยวสวน สวนอะไรเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะคะ พอมาถึงแล้วก็มา เอาอุปกรณ์ ตะกร้า แล้วก็กรรไกรเอากรรไกรไปเผื่อเราด้วย มีบริการอย่างดีเลยจ้า มีตะกร้า มีกรรไกรแล้วก็เราจะเข้าไปในสวนกัน น้องไข่มุกก็ได้ตะกร้าแล้ว <laughs> บาย มาถึงแล้ว ย่างข้ามกันจ้า ข้ามสะพานสะพานไม้ไผ่ <laughs> ไข่มุก <laughs> ข้ามไปแล้ววันทีเดียว วันนี้แม่ไข่มุกพามาชม สวนองุ่นจ้า วันนี้พามาชมสวนองุ่น สวนองุ่นอยู่บ้านแพ้วไม่ไกลจากที่แม่ไข่มุกอยู่ นั่งขี่รถมาประมาณบ่ถึงชั่วโมงเลยจ้ะ ไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมทีนี้ไปตัดองุ่นสดๆกันเลย พ่อใหญ่ได้ละพวงหนึ่ง ชิมหรือยังว่าหวานไหม โอ้โห เก็บสดๆ ตัดสดๆ ตัดเองรสจ้า อุ้ยฟินฟินมากเลย สะออน สะออนสวนองุ่น อืม สดสด สวนองุ่นนี้อยู่บ้านแพ้ว ไม่ไกลจากที่แม่ไข่มุกอยู่เนาะ อีซิมน้ำเตี้ย พ่อใหญ่ซิมพร้อม <laughs> ลูกสาวข่อยก็ได้กันเดินกระตากับไม้ตัด
แบบนี้ก็ไม่ให้ตัด
ไปไปย่างเล่นแบบนี้ ตัดแล้วคนน้อยตัดพวงน้อย โอ้ถึกใจลูกสาวข่อยหลาย หมดสวนแล้วเนาะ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  เอาพวงสวยๆ เอาหวานๆซิมพร้อมตัดพร้อม ก่อนซิมกับเซ็ตเซ็ตเอาละวะบ่ได้เอาน้ำมาเซ็ตบ่ได้เอาน้ำมาล้าง อืม
อ่า
กดยัง ชิมสดๆเลยจ้า แต่ว่าเราไม่มีน้ำล้าง แกะเปลือกออก ลอกเปลือกออกแล้วเราจะชิมสดๆ เปรี้ยวๆหวานๆ มาบ้าง อื สดๆจากต้น สวนองุ่นอยู่บ้านแพ้ว <laughs> อยู่อำเภออย่างอำเภอบ้านแพ้วนี่แหละ มามามาชมสวนองุ่นเร็ว อื้อหือ ไว้นี่เอาถิ่มซะ เบิ้งพวงนี่สิหวานบ่ เลือกชิมหมดเลยจ้า ชิมถูกใจพวงไหนเราก็เก็บพวงนั้นล่ะ เอาหวานๆฉ่ำๆแม่ไข่มุกจะลอกเปลือกมันออกก่อนเลยนี่ อืม อันนี้หวานอยู่ ชิมเอาพวงไหนที่ถูกใจเราก็ตัดเลยจ้า ตัดเองแบบ แบบง่ายๆ คนกับมายางหลายอยู่ คนมาเที่ยวสวนเยอะอยู่นะ ไป พอแล้ว เยอะมากเลย สะออนคักแม่ไข่มุกสะออนคัก เราเก็บได้สอง สองเข่ง <laughs> น่าจะประมาณห้าหกโลได้มั้งนี่บ่แน่อาจจะหลายโลกว่านั้น เพราะว่าหนักมีแต่พวงใหญ่ๆแล้วก็พวงหนักๆทั้งนั้นเลย สะออนคัก ไข่มุกกับพ่อเดินไปฝั่งนู้นแล้ว อืม มีความสุข บางเทื่อก็ได้มานั่งมายางเลาะยางเที่ยวแบบนี้ก็มีความสุขความสุขดิ ปลดปล่อยความทุกข์อีหยังนู่นนี่นั่น อันนี้ของเรา นี่ เด็ดเองชิมเอง อืม คนหลายอยู่มื้อนี่ ถือว่าหลายคนเพิ่นก็เริ่มทยอยออกไปแล้วมันเริ่มค่ำเนี่ยจักหน่อย ความสุขของเราจ้า เก็บองุ่นในสวนสดๆ เฮ้ย มีความสุขกับองุ่น พุ่น หืม เก็บองุ่นเสร็จแล้ว นั่งเซาเมีย หิวน้ำ ลูกคอยหิวน้ำ เราได้องุ่นแล้วก็มีลำไย เพิ่นบ่ได้มีแต่องุ่นเด้อทุกคน มีกล้วยด้วย กล้วยสวน มีกล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยสวนเพิ่นนี่ล่ะ นี่ มีกล้วย แล้วก็มีพวกน้ำตาลสด น้ำตาลสด แล้วก็มีอั่น มีมะขามเทศ มีมะม่วง มะม่วง มีมะม่วง มีมะขามเทศ ลำไย ลำไยมีให้ชิมด้วย ซิมไปหน่วยหนึ่ง หวานดีอยู่ เอาไปพวงหนึ่ง เอาไปแบ่งกันกิน เอาไปแบ่งเอื้อยๆกิน เอื้อยๆอ้ายๆกิน แล้ววันนี้เราก็เดินเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วล่ะทุกคน ฮายขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้พามาเที่ยวสวนองุ่นจ้า สวนองุ่น สวนองุ่น สวนเจริญผลอยู่บ้านแพ้วไม่ไกลมากจากบ้านเรา ขี่รถมาประมาณ สี่สิบห้า นาทีจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบาย